ใช่ค่ะท่าน
เออ
สำนวนยังไม่มานะสำนวนตามมา
เอาเสียงก่อน เอาเสียง
เดี๋ยวขอเบื้องต้นก่อน
เบื้องต้นไม่ได้แล้วนะไมค์เปิดหมดแล้วนะคะ แจ้ง ไลฟ์สดแล้วด้วย ไลฟ์สดแล้วนะจ๊ะ ด้านหน้า
นะ เดี๋ยวสักครู่ขอปิดเสียงก่อน
ขอกระชับกระชับได้
ครับ
ท่านคะวันนี้มาทำอะไรคะ
ก็วันนี้เป็นเรื่องของ คณะกรรมการสอบสวนนะครับ มาส่งสำนวนนะครับให้กับปปช.นะครับตามมาตรา 61 นะครับก็ แล้วก็2ก็มีการเรื่องของการ ยื่นคัดค้าน นะครับ กรรมการปปช.ภาครัฐหนึ่งนะครับที่ ไม่ขอให้ร่วมในการ สอบสวนเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีการยื่นหนังสือแจ้งไปให้ ประธานสวนะครับประธานสวทราบนะครับว่า มีข้อเท็จจริง เรื่องของกรรมการปปช.มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ
การมาส่งสำนวนในครั้งนี้เท่ากับว่าสำนวนที่เราทำคือครบถ้วนเสร็จหมดแล้วไม่ต้องสอบใครเพิ่มแล้วครับ
ครับก็ วันนี้เราทำไป 90% กว่าแล้วนะครับเหลือที่เหลือเดี๋ยวเราทยอยส่งนะครับ เอาไปว่าเดี๋ยว เอาเบื้องต้นก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมขอไปคุยกับท่านเลขาก่อน
พี่ต่อใน90 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่คือสรุปแล้วมีผู้กระทำความผิดในสำนวนกี่คน
สำนวนการสอบสวนที่เราส่งเนี่ยมีพยานหลักฐานมีน้ำหนัก เราเชื่อว่าสามารถเอาผิดกับผู้กระทำความผิดได้นะครับ
กี่คนครับพี่พอจะประมาณได้ไหม
ตอนนี้เราถูกแจ้งข้อกล่าวหาไว้เนี่ยนะครับที่ยังไม่รับทราบและรับทราบเนี่ยประมาณ6 คน
ในส่วนของการที่เราสับคดีนี้ครับมันจะเป็นผลการพิจารณาคดีเก่าๆเอามาตรวจเอามา
นะ
recheck กันใหม่หมดเลย
เดี๋ยวครับทีหลังได้ไหมเดี๋ยวจะมีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวขอคุยกับท่านเลขารออยู่นะ เอานี้นะครับ
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวพนักงานสอบเดี๋ยวชุดสอบสวน จะนำสำนวนการสอบสวนมาสักครู่หนึ่ง
งั้นเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งตอนเสร็จ
ได้
ได้ขอบคุณนะคะนานนานอยู่
คิดว่านานไหมครับพี่เต่า ไม่นานพี่เต่ารอดู
ไม่นะแบบใด ก็สั้นสั้นก็สั้นเลย
สั้นจริง เป็นข้อมูลเก่าด้วยที่พี่เต่าพูดอะ
อ่าไม่